สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีรายงานข่าวว่าทางด้านแกรนแชฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอังกฤษได้ออกคำเตือนระหว่างการแถลงข่าวว่าอังกฤษพร้อมที่จะเริ่มดำเนินการโจมตีตอบโต้กลุ่มฮูตีในพื้นที่ทะเลแดงโดยแกรนแชฟนั้นบอกว่าเราไม่สามารถมีสถานการณ์ที่เส้นทางการเดินเรือสายหลักซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายในการขนส่งสินค้าทั่วทั้งโลกถูกตัดขาดโดยผู้ก่อการร้ายและอันธพาลดังนั้นเราจึงต้องดำเนินการซึ่งก่อนหน้านี้อังกฤษและพันธมิตรได้แสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่าการโจมตีที่ผิดกฎหมายเหล่านี้เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้โดยสิ้นเชิงและหากดำเนินการต่อไปกลุ่มฮูตีจะต้องรับผลที่ตามมา แกรนแชฟยังบอกว่ากลุ่มฮูตีนั้นไม่ได้ทำหน้าที่เพียงลำพังแต่มีอิหร่านที่ให้การชี้แนะให้สิ่งที่เกิดขึ้นในทะเลแดงนั้นประสบความสำเร็จโดยไม่เพียงแต่จัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์เท่านั้นแต่ว่าอิหร่านนั้นยังเป็นหูเป็นตาเพื่อทำให้การโจมตีเหล่านั้นเกิดขึ้นด้วยแต่สิ่งเหล่านี้จะไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้อีกแล้วและเราจะไม่อนุญาตให้มีการดำเนินการแบบนี้ต่อไปแกรนแชฟได้กล่าวไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่เรือพิฆาตของอังกฤษได้ยิงโดรนและขีปนาวุธของกลุ่มฮูตีตกเหนือเส้นทางเดินเรือที่พลุกพล่านในพื้นที่ทะเลแดงในขณะเดียวกันครับทางด้านอับดุลมาลิกอัลฮูตีผู้นำของกลุ่มฮูตีก็ได้ออกมากล่าวสุนทรพจน์ระบุว่าเราจะไม่ลังเลที่จะทำทุกสิ่งที่เราทำได้เราจะเผชิญหน้ากับการรุกรานของสหรัฐการตอบสนองไม่เพียงแต่จะอยู่ในระดับของปฏิบัติการที่เพิ่งดำเนินการแต่เราจะตั้งเป้าไปที่สหรัฐนอกจากในทะเลที่มีโดรนและขีปนาวุธแต่ว่าการตอบสนองนั้นจะยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกมากทางด้านอับดุลมาลิกอัลฮูตียังบอกว่ากลยุทธ์ในการป้องกันไม่ให้เรือที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลได้ข้ามทะเลแดงจัดว่ามีประสิทธิภาพใครก็ตามที่มุ่งเป้าการโจมตีไปที่เยเมนและกองทัพเรือของเราจะต้องเผชิญกับความเสี่ยงด้านความปลอดภัยทางทะเลและผลประโยชน์ในการขนส่งเชิงพาณิชย์ทั้งนี้สหรัฐและอังกฤษพยายามจะให้ประเทศอื่นมีส่วนร่วมในการเผชิญหน้ากับเยเมนดังนั้นเราขอแนะนำทุกประเทศในเอเชียและยุโรปไม่ว่าจะในตะวันออกหรือตะวันตกอย่าไปยุ่งกับสหรัฐปล่อยให้สหรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องในสงครามทะเลแดงเพียงลำพังและแค่เฝ้าดูปล่อยให้อังกฤษเข้าไปเกี่ยวข้องก็เท่านั้นก็พอแล้วส่วนประเทศอื่นนั้นไม่ต้องเข้ามายุ่งในเรื่องดังกล่าวในขณะที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีริชีซูแนกนั้นก็ไม่ตอบคำถามของผู้สื่อข่าวนะครับที่สอบถามความคิดเห็นส่วนของกระทรวงกลาโหมสหรัฐและทำเนียบขาวก็ปฏิเสธแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเข้าใส่ที่มั่นของกลุ่มฮูตีซึ่งก่อนหน้านี้ก็บอกว่าฝั่งของอังกฤษนั้นได้วางเวลาออกไว้ว่ามีเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงพวกเขาจะดำเนินการแบบนั้น ในขณะที่มีการรายงานข่าวครับว่าริชีซูแนกได้บรรยายสรุปกับคณะรัฐมนตรีต่อการขยับเข้าใกล้การเข้าแทรกแซงทางทหารซึ่งสื่อมวลชนของอังกฤษรายงานด้วยว่าบุคคลทางการเมืองในนั้นรวมถึงเคียร์สตาร์เมอร์หัวหน้าพรรคเลเบอร์พรรคฝ่ายค้านของอังกฤษเช่นเดียวกับประธานสภาผู้แทนราษฎรได้รับฟังการบรรยายสรุปจากทางด้านริชีซูแนกเช่นเดียวกัน ในขณะที่กลุ่มฮูตีนั้นที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านก็ได้ยกระดับการโจมตีเรือสินค้าในพื้นที่ทะเลแดงเพื่อประท้วงสงครามอิสราเอลในฉนวนกาซาบริษัทเดินเรือสินค้ามากมายได้ระงับการปฏิบัติการและเดินเรือโดยการใช้เส้นทางทางแอฟริกาซึ่งใช้ระยะทางที่ไกลกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยครับก็ต้องรอดูเพราะฮูตีนั้นก็ประกาศแล้วไม่ยอมให้สหรัฐหรือว่าอังกฤษนั้นเนี่ยเล่นงานพวกเขาเพียงฝ่ายเดียวแน่นอนเขาจะดำเนินการยกระดับสงครามนอกจากในพื้นที่ทะเลแดงแล้วนั้นก็จะตอบโต้สหรัฐและอังกฤษแต่ไม่ได้บอกนะครับว่าการตอบโต้นั้นจะเกิดขึ้นในรูปแบบไหนคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวนะครับว่ากองทัพของอังกฤษและกองทัพของสหรัฐอเมริกานั้นได้มีการเปิดฉากนะครับโจมตีทางอากาศเข้าใส่พื้นที่ของเยเมนนะครับซึ่งเป็นพื้นที่มั่นของทางด้านกลุ่มฮูตีหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มีการประกาศว่าพวกเขาพร้อมที่จะดำเนินการจัดการกับฮูตีหากว่าฮูตีนั้นยังคงที่จะเดินหน้าโจมตีเรือบรรทุกสินค้าทางด้านลอยออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐซึ่งเพิ่งออกแถลงการว่าการกระทำร่วมทางทหารครั้งนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อขัดขวางและลดระดับขีดความสามารถของกลุ่มฮูตีโดยการโจมตีดังกล่าวมุ่งเป้าไปที่ยานพาหนะทางอากาศไร้คนขับของฮูตีหรือว่าโดรนรวมถึงเรือผิวน้ำไร้คนขับขีปนาวุธครูซที่โจมตีจากภาคพื้นดินและเรดาร์ชายฝั่งและความสามารถในการตรวจการทางอากาศนะครับเจ้าหน้าที่กลาโหมสหรัฐบอกว่าหัวหน้าเพนตากอนหรือว่าทางด้านรัฐมนตรีกลาโหมนั้นได้ติดตามดำเนินการแบบเรียลไทม์แม้ว่าจะอยู่ในโรงพยาบาลก็ตามนอกจากนั้นก็บอกว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนั้นจะกลายเป็นสถานการณ์ที่ยกระดับสู่ความรุนแรงในพื้นที่ทะเลแดงและตะวันออกกลางมากยิ่งขึ้นเพราะกลุ่มฮูตีก็ประกาศนะครับพร้อมที่จะตอบโต้ทางด้านสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษทันทีเช่นเดียวกันครับนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวข่าวสารที่ช่องTHA internewsนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHA internewsด้วยครับ